จะเกิดอะไรขึ้นเมื่ออยู่ๆเหล่าริกจากทั่วจักรวาลถูกสัตว์ประหลาดเมือกไวรัสตามสังหาร มอร์ตี้ที่เหลือรอดอยู่จึงต้องออกตามหาริกคนอื่นๆเพื่อเตือนภัยถึงอันตรายที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาเรื่องราวจะจบลงยังไงปริศนาที่เกิดขึ้นจะถูกเฉลยไหมไปติดตามกันได้ในสรุป Rick and Morty Comics ฉบับที่ เจ็ด ครับ และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้งเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับหรือใครยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปจากช่องของเรานะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นณเมืองเมืองหนึ่งซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเมืองที่สงบสุขปราศจากพยันตรายใดๆแต่หารู้ไหมว่าความจริงที่เมืองเมืองนี้ดูเงียบสงบมันเพราะอะไรบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงโดยเราจะได้เห็นชายคนหนึ่งสวมหน้ากากนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่เต็มไปด้วยสายระโยงระยางราวกับผู้ป่วยเขาคือเพเชียนแมนตามที่แนะนำตัวมาโดยหมอนี่ต้องการอุปกรณ์บางอย่างจากนักวิทย์ที่เก่งที่สุดในมิติแห่งนี้โดยไม่สนว่าใครจะหยิบยื่นข้อเสนออะไรให้เขาสนเพียงแค่ผลลัพธ์เท่านั้นก่อนเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่หมอนี่ต้องการก็คืออุปกรณ์ที่จะทำให้เขาสามารถเดินทางท่องมิติได้และในที่สุดเขาก็ได้มันมาครอบครองและเริ่มวางแผนการที่ตั้งใจไว้ให้เสร็จภาพตัดกลับมาที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งเราจะคุ้นเคยกันดีบ้านครอบครัวสมิธริกกับมอร์ตี้กำลังเล่นปืนฉีดน้ำกันอย่างดุหนานแล้วก็พูดถึง plan ต่อๆไปที่ทั้งคู่จะทำกันอีกมากมายซึ่งก็ดูจะเป็นเรื่องปกติอะแหละตาหลานรักกันนะเนอะแต่ทว่าอยู่ๆมันกลับมีสัตว์ประหลาดเมือกสีเขียวตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาหน้าโรงรถของพวกเขามันคือปีศาจไวรัสอะไรบางอย่างและกำลังพุ่งมาโจมตีที่ริกแต่ริกที่ไหวพริบยังดีรีบโยนปืนข้ามมิติให้กับมอร์ตี้หนีไปก่อนเขาจะเอาตัวรอดเองแต่พูดไม่ทันขาดคำปีศาจเมือกก็แทงเข้าที่หน้าอกของริกทันทีก่อนจะสิ้นใจริกได้เตือนมอร์ตี้ว่ามันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วมอร์ตี้หลานต้องรีบไปเตือนริกคนอื่นๆนะมะมะมัน ริกถูกแทงเข้าที่ปากจนสิ้นใจก่อนที่มอร์ตี้จะจำใจร้องไห้กระโดดข้ามมิติหนีไปณมิติ ซี หนึ่งสามสอง ริกกับมอร์ตี้แห่งจักรวาล comics กำลังเถียงกันเรื่องไม่เป็นเรื่องตามภาษาของตาหลานที่ควรจะเป็นนะครับถ้ารักกันก็แปลว่าไม่ใช่จักรวาลหลักอย่างแน่นอนระหว่างนั้นเองมอร์ตี้ที่เพิ่งเสียริกของตัวเองไปจากฝีมือของปีศาจเมือกก็กระโดดข้ามมิติมาหาพวกเขาตาหลานจากมิติ comics รู้ทันทีว่าความชิบหายกำลังจะมาเยือนแน่นอนงานเข้าพวกเขาแล้วชัวร์ๆก่อนที่มอร์ตี้คนนั้นจะสลบไปแล้วภาพก็ตัดมาอีกระยะหนึ่งมอร์ตี้จากมิตินั้นฟื้นขึ้นมาจากความเหนื่อยล้าและพยายามเล่าให้ทั้งคู่ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับเจ้าสัตว์ประหลาดเมือกนั่นมันฆ่าตาของผมแต่ก่อนเขาจะตายเนี่ยเขาได้บอกว่ามันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วให้ผมมาเตือนริกคนอื่นๆเท่านั้นแหละครับริก ซี หนึ่งสามสอง รู้ทันทีว่าความชิบหายที่เหล่าริกหวาดกลัวได้มาถึงแล้วแล้วบอกขอคุยส่วนตัวกับมอร์ตี้สักนิดก่อนจะวิ่งเผ่นแนบแบบอะไรวะเนี่ยไปเฉยเลยชิบหายแล้วมอร์ตี้วิ่งเร็วพวกเรากำลังจะตายแล้วก็รีบไปหอบกระเป๋าแล้วบอกมอร์ตี้ว่าเราต้องรีบไปซ่อนตัวเดี๋ยวนี้เรื่องแย่ๆกำลังจะเกิดขึ้นโดยริกเขาได้เล่าว่าเมื่อหลายปีมานี้เนี่ยเหล่าสภาริกได้บอกว่า เร็วๆนี้จะเกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของเหล่าริกขึ้นทั่วทั้งพหุจักรวาลซึ่งตอนแรกริกเองเขาก็ไม่เชื่อแต่หลังจากสำรวจไปมาก็พบว่าเฮ้ยทำไมจำนวนของริกคนอื่นๆมันถึงลดลงอย่างรวดเร็วแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลแน่ๆเขาเลยต้องเตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้และใช่ครับริกมีแผนเสมอหลังการสำรวจจักรวาลมาอย่างยาวนานริกเขาได้พบมิติมิติหนึ่งซึ่งเป็นมิติที่ประหลาดกว่าที่อื่นเพราะมันเป็นเพียงมิติเดียวที่ริกไม่มีตัวตนอยู่ไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนจะเป็นหมาแมวแมลงหรือเวอร์ชันพิซซ่ามันก็ไม่มีริกอยู่เลยเขาเลยตั้งใจจะไปซ่อนตัวที่นั่นไม่ว่าจะอันตรายแค่ไหนก็ตามทั้งยังเตือนมอร์ตี้อีกด้วยว่าไม่ต้องมากับเขาหรอกเพราะมันอันตรายแต่ก็นั่นแหละครับแม้จะตีกันแค่ไหนก็ตามแต่ริกกับมอร์ตี้ยังไงก็ต้องเป็นของคู่กันทั้งคู่จับข้อมือกันและกันริกกับมอร์ตี้ตลอดมาและตลอดไปเป็นพันๆปีไปเลย แล้วก็ดีกันได้แป๊บเดียวนะมันก็กลับมาตีกันอีกแล้วเพราะต่างคนต่างก็กวนทีนกันและกันแหละนะริกกับมอร์ตี้ข้ามมายังมิติปริศนาโดยทิ้งมอร์ตี้คนนั้นเอาไว้เบื้องหลังแต่หารู้ไม่ว่านั่นเป็นเรื่องที่ผิดพลาดที่สุดขณะที่หมอนั่นกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นเสียงที่เคยได้ยินก็ดังขึ้น กรอบ กรอบ กรอบปีศาจเมือกโผล่มาจัดการเขาอย่างเลือดเย็นโดยที่ริกกับมอร์ตี้เจ้าของมิติไม่ทันรู้ตัวเลยด้วยซ้ำภาพตัดมาที่มิติปริศนาบ้านเมืองที่นี่มันดูแบบสงบก็จริงแต่คนของมิตินี้มันราวกับคนป่าคนเถื่อนขยับไปไหนก็ดูอันตรายไปซะหมดเลยแต่อย่างว่าเจ้าบ้าสองคนเนี่ยที่ผ่านเรื่องราวโคตรจะบ้ามาทั่วทั้งจักรวาลก็ไม่ได้เกรงกลัวเลยสักนิดแล้วก็ใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงกันแบบไม่คิดอะไรเลยแต่ทว่าพวกเขาไม่ได้รู้เลยว่ามันมีใครบางคนกำลังเดินตามสะกดรอยพวกเขาอยู่ตลอดซึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินอยู่ที่มุมตึกบุคคลปริศนาก็เปิดเผยตัวริกซานเชสเจ้าบุคคลคนนั้นได้กล่าวชื่อของริกริกตกใจมากๆที่มีคนเรียกชื่อเขามันเป็นไปไม่ได้ตัวเขาไม่ได้มีตัวตนในมิตินี้นะทำไมมีคนรู้จักได้วะเนี่ยก่อนหมอนั่นจะเสนอตัวขอช่วยเหลือแต่กลับถูกใครบางคนอีกคนนึงกระโดดเข้ามาด้านหลังและต่อสู้กันขึ้นสุดท้ายก็เป็นคนตัวเล็กที่มาทีหลังเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้แสดงว่าข่าวลือที่ฉันได้ยินมาเป็นจริงสินะนายไม่ควรจะอยู่ที่นี่พวกนายทั้งคู่เลยก่อนที่เจ้านั่นจะถอดหมวกออกเธอคือซัมเมอร์สมิธจากมิตินี้นั่นเองริกซานเชสและมอร์ตี้สมิธยินดีต้อนรับสู่มิติ สามศูนย์สี่ เอ็กซ์ ดูเหมือนเรามีเรื่องต้องคุยกันเยอะเลยนะเวรแล้วไงนี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย ก่อนภาพจะตัดมาที่บัลลังก์ของชายเมื่อตอนต้น อี พี เราจะเห็นเบธที่คาดผ้าปิดตาข้างนึงเหมือนกับอีวิลมอร์ตี้เดินมารายงานสถานะของภารกิจที่ล้มเหลวบางอย่างซึ่งก็ทำเอาชายคนนั้นผิดหวังและหัวเสียอยู่เล็กน้อยชายคนนั้นกำลังถอดหน้ากากออกด้วยความเดือดดาลและพูดว่า แต่ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ เพราะอย่างน้อยสองคนนั้นก็มาอยู่ในมิติของเราแล้ว ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว เราต้อนมันออกจากรูได้สำเร็จ เราเข้าใกล้ความเป็นจริงแล้ว ฉันรู้สึกได้เลย ไม่รู้สึกเหรอ ท่านแม่ ใช่แล้วแหละครับ ชายที่อยู่บนบัลลังก์ของมิติ สามศูนย์สี่ เอ็กซ์ คือมอร์ตี้สมิธที่มีหน้าตาเละเทะราวกับเดดพูลและดูเหมือนว่าเขาจะต้องอาศัยเครื่องช่วยรักษาสภาพร่างกายจากอาการบางอย่าง แล้วเรื่องก็ได้เฉลยให้เรารู้ว่าเหตุผลที่หมอนั่นต้องหานักวิทย์เก่งๆมาประดิษฐ์ไอเทมข้ามมิติให้ก็เพราะที่นั่นน่ะไม่มีชายที่ชื่อริกซานเชสนั่นเอง เรายังไม่รู้สถานะของเขาตอนนี้ แต่ถ้าใครเคยเห็นผ่านตามาบ้างจะรู้ว่าไอ้หมอนี่มันอยู่ในสถานะไหนนะครับ ก่อนที่ตอนนี้จะจบลงด้วยปริศนาแบบโคตรเยอะ เรียกว่าจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยแหละ โดยเรื่องราวมันจะถูกยกไปต่อในฉบับถัดๆไปนะครับ บอกเลยว่าพีคมาก รอติดตามกันนะทุกคน ในตอนท้ายของเล่มนี้เราจะเห็นมอร์ตี้กับเจสสิก้ากำลังคุยปรับทุกข์กันถึงเรื่องของทั้งคู่ในทุกๆจักรวาลที่อาจไม่มีวันได้โคจรมาพบกันจริงๆ แต่อย่างน้อยก็ยกเว้นตอนนี้ที่ในที่สุดเราก็ได้ยืนข้างกันเสียทีก่อนที่มอร์ตี้จะตัดสินใจชวนเจสสิก้าไปท่องเที่ยวทั่วจักรวาลด้วยกัน ซึ่งเธอก็ตอบตกลงและทั้งคู่ก็กอดกันด้วยความรักและก็ตามนั้นแหละครับ ต่อเนื่องยาวมาถึงที่ห้อง ฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานกว่านี้จังมอร์ตี้ แล้วก็เป็นบทสนทนาที่พูดจากันล่อแหลมไปมานะครับ แต่ทว่าสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เจสสิก้าที่มอร์ตี้เห็น มันดันเป็นเธอที่จอมโหดมาตลอด ก่อนที่ใครบางคนจะสะดุ้งตื่นจากฝัน เจสสิก้านั่นเอง ที่จริงแล้วเป็นเจสสิก้าที่ฝันว่าจะได้อยู่ข้างมอร์ตี้มาตลอดนะครับ แล้วรอวันที่มอร์ตี้จะมาชวนเธอไปท่องจักรวาลด้วยกันต่างหาก เอาล่ะสิ ดูเหมือนสาวเจ้าก็จะมีใจให้เองมาเหมือนกันนะเว้ย มอร์ตี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ comics ฉบับที่ เจ็ด ที่ได้เปิดตัววายร้ายตัวใหม่ของเรื่องอย่างมอร์ตี้จอมเผด็จการแห่งมิติ สามศูนย์สี่ เอ็กซ์ นั่นเอง ส่วนเรื่องราวต่างๆเนี่ยยังคงเป็นปริศนาไว้รอเฉลยในฉบับถัดๆไปนะครับ ใครอยากรู้ก็รอติดตามกันได้เลย และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราอย่าง Tooney Tunes ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามไว้ด้วยแหละครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ